อยากใส่ข้าวไว้แล้วเขาไปเตะหน้ามึงถีบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่ง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น และคลิปนี้อาจมีเนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนครับผมมาพบกับผมนายสันจรนอนดึกครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม ไอหมูนำโชค หรือว่าหมูทองคำวันนี้นะครับผมจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันเลยวันนี้ ก่อนอื่นเลยครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อรับชมคลิปต่อไป เข้าไปในเกมจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับสวยสดงดงาม มาดูตรงที่อัตรางการจ่ายหรือว่าตารางเงินรางวัลกันเลยครับผม ตัว Y นะครับ กับตัวเพชรจะสูงสุดที่ 50 บาท ต่ำสุดนะครับจะเป็นตัว Q และตัว J จะอยู่ที่ 5 บาทเลยนะครับผม ไม่พูดมากนะครับผม step ผมจะมีอยู่ที่ 3 step นะครับผม ผมจะเล่นอยู่ที่ bet บาท bet 5 บาท แล้วก็ bet 100นี่คือจะ auto หมดเลยนะครับผมแต่ auto bet 100จะอยู่ที่ 50 auto เลย วันนี้ผมพกทุนมา 10,000 บาท เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแต่ผมไม่กลัวหรอกครับว่าผมแดกแน่ครับวันนี้หือมั่นใจจัด พูดมากไม่ได้ใส่กันเลยดีกว่า Let's go ลุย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 โอ้โห ผมไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอดูผลงานเอาดูผลงานเอา พูดเยอะเจ็บคอดูผลงานเอา ไหลไปดิยาวๆดิ เล่นให้เด็กมันดูครับไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวหาว่าขี้โม้ ขออนุญาตโชว์ผลงานนิดนึงโอ้โหนี่ bet บาทนะเนี่ยถ้า bet เยอะเนี่ยผมรวยผมบอกแค่นี้แหละ นี่ bet บาทไหลกระจุยอ่ะดูดิ ไหลเป็นน้ำโอ้โห ดูดิ เกมนี้แตกโคตรเยอะครับผมบอกแค่นี้แหละเพื่อนๆลองเล่นดูได้เลยหรือเพื่อนๆคนไหนนะครับมีเกมแนะนำผมคอมเมนต์ได้เลยนะครับ คอมเมนต์มาให้ผมได้เลยผมจะเล่นให้เพื่อนๆดูและมีเทคนิคอะไรแนะนำผมได้เลยนะครับผมยินดีรับฟังทุกคนเลย แต่ตอนนี้ดูผมด้วยดูด้วยดูด้วยดูด้วย ตอนนี้ปล่อยไปก่อนปล่อยไปเลยครับปล่อยไปเลยครับสีดีเขาดูตอนแห้ง ตอนนี้ยังไม่แห้งดีเท่าไหร่ยังแฉะแฉะอยู่ ดูดิ ดูดิ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว วายมาอีกแล้วโอ้โหวายคู่กับอะไรก็ได้นะครับผมเพื่อนๆ โอ้โหสวยจัด ว่าวบ่อยเหลือเกินไอ้เหี้ยเมื่อคืนก็ชักมา2วันนี้จะว่าวอีกเหรอวะเฮ้ยอะไร ไปต่อดิโอ้โหไหลดีชิบหายคูณ2แล้วเอาไหลอีกดิ โอ้โห แม่ไหลโคตรโหด นี่เป็นบาทนะเนี่ย โอ้โหดูดิพี่เพื่อน กำไรนะกำไร5 บาทแล้วดิโหกำไร5 บาทแล้ว ดูเหมือนเยอะ นี่ผมเล่นสนุกนะครับเอามัน แต่ไงก็แดกอ่ะดูไงก็แดกดูดิ ไปที่ bet 5 บาทนะครับ auto พี่30เหมือนเดิม Let's go ลุยกันเลย หาตังค่าข้าวหน่อย โอ้โห ดูดิเพื่อนๆ ไอ้แดกโคตรดีอ่ะ เข้า scatter ให้กูถือว่าไอ้สัส โอ้โห ผมไม่แนะนำนะครับผมให้เพื่อนๆเด็กน้องๆอายุต่ำกว่า18 ปีนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับเพราะว่ายังหาตังค์เองไม่ได้ หรือว่าปกติอ่ะ ผมบอกตรงเลยว่า เด็กต่ำกว่าอายุ18 ปีผมไม่แนะนำให้เล่นหรอกครับผมแต่จริงๆห้ามไม่ได้เพราะว่าอะไรวะ แม่งดื้อขนาดผมอะเล่นแต่15 <laughs> เพราะมันเป็นทางหาตังค์ที่ง่ายที่สุดนะครับ มีตังค์10 บาทก็โอนเข้าไปได้แล้วอ่ะเล่นกันได้แล้วอ่ะ ดูยาวๆนะครับผมสีดีดูตอนแห้ง ไป ไปไป ไม้นี้ขาดทุนนิดหน่อยไม่เป็นไร เราไปเล่น bet 100เลยอ่ะเราไปเอา bet 100คืนทีเดียวเลยอ่ะทุบแม่งทีเดียว ไปอีก ไหลหน่อยดิโอ้โหไม่ไหลเลยโอ้โห bet 100ขอ scatter ทีเดียววะเฮีย แม่ เอาอีกดิไหลอีกดิ คูณ2 7 บาทเอาอีกดิไหลอีกดิไม่ไหลโคตรน้อยเลย โอ้โหเหี้ยโคตรสุดเลย5 บาท เอาอีกดิไหลอีกดิ30โอ้โห90ไม่ขาดทุนโอ้โหได้กำไร45 บาทเพื่อนๆดูดิ อะไรจะดีขนาดนี้ เหี้ยดวงโคตรดีเลย โอ้โห กำไร45 บาทเพื่อนๆดูดิ ค่าข้าวจานหนึ่งข้าวแกงนะ แต่ถ้าเป็นอาหารตามสั่งไม่พอ <laughs> ไปเบ็ด100เลยนะครับเพื่อนๆไม้นี้ผมขออนุญาตไปออโต้50เลย เป็นเทคนิคของผมนะครับเพื่อนเพื่อนๆเอาไปทำตามได้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับผม ผมไม่หมูนะครับผมบอกแค่นี้แหละ ยาวๆกันไปครับเพื่อนๆดูกันยาวๆ อือหืออือหือ เอาขออีกตัวขออีกตัว ขออีกตัว อือหือเพื่อนๆดูดิ โอ้โหเพื่อนๆ ผมไม่ได้ขี้โม้นะเนี่ยดูดิ โอ้ แต่ถ้าเกิดกำไรเยอะ กำไรนิดหน่อยอ่ะกำไร1,000นี่2,000นี่มันต้องควรจะเลิกได้นะครับผมเพราะว่าทำงานที่ไหนได้วันละ2,000โอ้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 โห นี่เกือบติดเกือบติด เข้า scatter มาทีนะเฮียงมึงพะโล้ยายนงเลยสัตว์ ขออีกตัว ขออีกตัว โอ้โห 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 ดูดิครับเพื่อนๆโอ้โห ไอ้เหลือจะเชื่อ โอ้โหเพื่อนๆลุยไปดิ มันแจกแล้วอ่ะ รออะไรอ่ะเพื่อนๆโอ้โหเป็นสูตรผมไม่หมูนะครับ ยังไงมีกำไรอ่ะบอกแค่นี้แหละ โอ้โห คูณ2มาอีก160เอาอีกนิไม่เป็นไรอ่ะเท่าไหร่ก็เอาอ่ะ โอ้โหเพื่อนๆกำไรแล้วเพื่อนๆกำไรแล้วกำไรแล้วเพื่อนๆดูดิ โอ้โห โอ้โหขออีกดิขออีกดิเราถ่ายแล้วขออีกดิ ไม่เป็นไรอ่ะเพื่อนๆ1,650 บาทดูดิเพื่อนๆ โอ้โหแดกละเอียดผมบอกแล้วผมไม่หมูนะครับผมบอกแล้วผมไม่หมูนะครับ โอ้โหกำไร พอก่อนดีกว่าเพื่อนๆมีกำไรแล้ว กำไร1,095 บาท มือบอลทีวะ เพื่อนๆขออนุญาตซื้อพีปินแม่งเลยดีกว่า เฮียแม่งมันว่ะ ขอลุยแล้วกัน ไอ้เหี้ยรอเหี้ยอะไรสัตว์ใส่แม่งเลยดีกว่า ได้เสียไม่เป็นไรครับผมเอามันไว้ก่อน โอ้โหขอได้แน่ถ้าเกิดเป็นทรงนี้นะโอ้โหไหลอย่างนี้เย็ดแม่เออ ไปอีกดิ โอ้อย่าดิ เย็ดแม่กูซื้อ 7,500 นะไอ้ควาย เออ ไหลดิโอ้โห อาจารย์ อ้าวเอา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 โอ้ย โอ้ เหี้ย ดูดิ เอาไหลไหลหน่อย ไหลหน่อยไหล โอ้ยเหี้ยอะไรวะ ไหลหน่อย ไหลไหลไหล ไหลหน่อย ไหลหน่อย โอ้โหขาดทุนไอ้เหี้ย ขาดทุนไปครับเอามันเอามันเอามันขาดทุนไปประมาณ1,000 กว่าบาท ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆถือว่าเอามันจริงๆมันก็ได้แล้วแหละแต่ผมมือบอลไงอยากเล่นต่อไงแต่ไม่เป็นไรครับ ผมให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า สูตรที่ผมบอกเพื่อนๆไปอ่ะมันได้ผลจริงๆนะครับ แล้วผมไม่ได้แบบว่าขี้คุยหรือว่าอยากให้เพื่อนๆชวนเพื่อนๆเข้ามาเล่นไม่ใช่นะครับผมคือผมแนะนำคือมันได้จริงๆแต่ที่ผมเสียนี่คือผมไปดื้อไปมือบอลอะไรอย่างเงี้ยพูดง่ายๆเลยไปลั้นมันไง ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆครับผมวันนี้ผมขออนุญาตพอแค่นี้ก่อนนะครับพรุ่งนี้ เราเจอกันใหม่ครับผมแต่ไม่ใช่เกมนี้นะครับอีกเกมหนึ่งแต่ผมไม่บอกว่าเกมอะไรเดี๋ยวเพื่อนๆรอดูแล้วกันครับผม ก่อนจากกันนะครับเพื่อนๆรบกวนเพื่อนๆนิดนึงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยกดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ